สวัสดีครับ วันนี้ผลเลิศจะมาแนะนำวิดีโอดีๆในการสาธิต วิธีการแก้ไขปัญหากล่อง CAS ในรถ บี เอ็ม ดับเบิลยู กรณีที่กล่องน็อกนะครับ ตัวนี้เป็นเป็นเคสที่ช่างกุญแจหลายท่านประสบปัญหาตรงนี้อยู่บ่อยๆนะครับ เช่นบางทีเราอัปเกรด CAS ผ่านทาง OBD แล้วมีการ CAS ล่มทำให้ดอก original ก็สตาร์ทไม่ได้นะครับ ทางแก้นะครับ อันดับแรกเราต้องนะครับ อันดับแรกเราต้องทำการ repair ผ่านทาง OBD ผ่านเซิร์ฟเวอร์ ถ้าไม่ผ่านนะครับ อีกทางแก้หนึ่งที่เราแนะนำคือการถอดกล่อง CAS ออกมาทำการ repair ไฟล์ด้วยไฟล์ dump ไฟล์นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีกันนะครับ ในเคสนี้เราจะเห็นว่ากล่อง CAS ตัวนี้เป็นรถที่มาจาก บี เอ็ม ดับเบิลยู บี เอ็ม ดับเบิลยู X เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ปี สองพันสิบสี่ ตัวนี้เป็นระบบ CAS สามบวกนะครับ ลูกค้าได้ทำการอัปเกรดเฟิร์มแวร์ผ่าน OBD แล้วก็ทำให้ดอกใช้ไม่ได้แล้ว ระบบของ CAS ล่มไปนะครับ เราก็ทำการ แกะกล่อง CAS นะครับ CAS สามบวก แล้วก็ทำการต่อสายนะครับ ขั้นตอนแรกเราต้องอ่านไฟล์ EEPROM ก่อน แล้วก็ไฟล์ Flash ของมัน เดี๋ยวเรามาโชว์ให้ดูกันนะครับว่าเราทำยังไงนะครับ ตัวนี้เป็นตัวกุญแจเดิมของลูกค้า ตอนนี้สตาร์ทไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่ามัน fail ไปแล้ว CAS มัน fail ตอนนี้เป็นดอกใหม่ เดี๋ยวตอนสุดท้ายเราจะโชว์วิธีการ add ดอกเข้าไปใหม่ด้วยนะครับ โอเค งั้นมาเริ่มกันเลยนะครับ เราทำการต่อ นะครับ โปรแกรมเมอร์ตัว เอ็กซ์ พี ตอนนี้เราใช้ เอ็กซ์ พี สี่ร้อย Pro นะครับ เอ็กซ์ พี สี่ร้อย Pro แล้วก็ต่อสาย เอ พี เอ หนึ่งศูนย์เก้า โยงสายกับ ตามไดอะแกรมของกล่อง CAS สามบวกนะครับ เสร็จแล้วก็ เรามาเข้าเมนูนี้กันนะครับ แล้วก็มาที่ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะครับ ตัวนี้เราก็มาเลือกตัว Manual Selection นะครับ เราเลือกเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง นะครับ ตัวเป็น เอ็กซ์ หนึ่ง ตัวนี้ยังเป็นระบบ E Series อยู่นะครับ เพราะดูจากดอกก็รู้ว่าเป็นระบบ E Series นะครับ เป็นตัว สองพันสิบสี่ นะครับ อี แปดสิบสี่ นะครับ เป็น เอ็กซ์ หนึ่ง อี แปดสิบสี่ กด yes ไปนะครับ แล้วก็มาที่ Control Unit นะครับ มาที่ แคส สาม บวก Immobilizer นะครับ แล้วก็มาที่ตัว อี ซี ยู Operation นะครับ ตัวนี้มันจะมี Help แล้วเขาเขาแจ้งว่าให้เราทำตามขั้นตอนนะครับ โดยอย่างเคร่งครัดนะครับ เพราะตัวนี้เป็นกระบวนการซึ่งค่อนข้างซับซ้อนนิดนึง กดโอเค
ตรงนี้เราสามารถจะดูรายละเอียดเกี่ยวกับ การทำงาน ตัว Help ต่างๆนะครับ เราสามารถกดตรงลูกศรตรงนี้ เพื่อจะดูว่ากล่องตัวเนี้ย กล่อง แคส เป็นไงวิธีการ synchronize ยังไงนะครับ นี่เป็นรูปของกล่อง แคส สามบวกนะครับ แล้วก็ตำแหน่งของกล่อง แคส อยู่ใต้พวงมาลัยก็มีการระบุบอกนะครับ ก็เป็นความสะดวกนะครับ ถ้าเป็น Mini Cooper นี่เราจะอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะไม่เหมือนกันนะครับ มันจะคอยกดสัญญาณตรงนี้เพื่อดู Health นะครับ ก็ตัวนี้เป็น ศูนย์ แอล หนึ่ง ห้า วาย นะครับ ตัวนี้ก็กดเข้าไป คุณก็สามารถจะกด Information ตรงนี้เพื่อดูรายละเอียดได้นะครับ อยากจะขยายภาพก็ได้นะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆนะครับ เครื่องก็จะ แจ้งเราว่า กล่อง แคส นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับ ตำแหน่งของ ของในตัวการโยงสายเป็นแบบนี้ ขยายภาพให้ใหญ่ขึ้นเพื่อให้เห็นภาพชัดๆก็ได้ด้วยตรงนี้นะครับ ก็เป็นความสะดวกหนึ่งของเครื่อง Autel
อ่าตัวนี้เราจะเห็นว่ามันมีให้เลือกตัว chipset ของมันนะครับ เราสามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับ ตัว chipset ตรงตัวหน้า Mark Set ของมันเนี่ย มันจะมีถ้าซูมเข้าไปดีๆ มันจะมันจะอ่านว่า ศูนย์ แอล หนึ่ง ห้า วาย นะครับ เดี๋ยวผมจะ insert ภาพให้ทีหลังนะครับ ศูนย์ แอล หนึ่ง ห้า วาย นะครับ แล้วก็ แล้วก็มาดูตรงนี้เราก็เลือกเป็นตัว ศูนย์ แอล หนึ่ง ห้า วาย เป็น chipset ของมัน อันดับแรกสิ่งที่เราต้องทำคือ read EEPROM ก่อนนะครับ แล้วก็ read EEPROM นะครับ เราจะ read EEPROM ในในในนี้นะครับ เพื่อแล้วก็ save แล้วก็ save เก็บไว้นะครับ ไฟล์ EEPROM ตัวนี้เป็นไฟล์ที่ มีปัญหาที่เราต้องทำการ repair นะครับ เครื่องก็เลยขึ้นตรงนี้ว่าว่าเป็นไฟล์ ศูนย์ แอล หนึ่ง ห้า วาย แล้วครับ แล้วก็ EPROM แล้วก็อาจจะเติมเติมวันที่เข้าไปนะครับ อย่างกรณีนี้เป็นวันที่เป็นเป็น ศูนย์เจ็ด นะครับ วันนี้เป็นวันที่วันที่ เจ็ด นะครับ ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง นะครับ แล้วก็กดเซฟไป อันนี้เราเซฟไฟล์ EPROM เรียบร้อยนะครับ กดโอเค ต่อไปเรามา read flash นะครับ flash มันมันไม่มีข้อมูลกุญแจก็จริง แต่เป็นข้อมูลใช้ในการ start อะไรต่างๆ เรากด read flash นะครับ เครื่องจะ detect programmer ตัว Flash Data ในการอ่านมันจะมีข้อมูลเยอะกว่า EPROM นะฮะ อาจจะใช้เวลานานนิดหนึ่ง เดี๋ยวเราจะ speed ไอตัววิดีโอให้นะครับ โอเค หลังจากเรา read flash สำเร็จแล้วนะครับ แล้วก็ทำการเซฟนะครับ เราก็ใส่วันที่ไปเพื่อจะให้จำได้ แล้วก็เป็น ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง กดเซฟ เราก็จะได้ flash และ EPROM ของไฟล์ที่เรามีปัญหาแล้ว ต่อไปเราต้องทำการไปทำการ repair ไฟล์ตัวนี้นะครับ ไฟล์เรามีปัญหานะครับ เราก็ต้องทำการ repair repair ไฟล์ แล้วกดย้อนกลับมาที่หัวข้อนะครับ special function นะครับ มาที่ อี ซี ยู repair นะครับ ตัวนี้เราเป็น ศูนย์ แอล หนึ่ง ห้า วาย นะครับ เป็นตัว chipset มัน ศูนย์ แอล หนึ่ง ห้า วาย เครื่องบอกให้โหลด EPROM ที่จะทำการ repair นะครับ ก็กดโอเค ถ้าเราจำได้นะครับ ไฟล์ที่เราโหลดมาเนี่ยก็คือตัว EPROM จะเป็นตัวนี้นะครับ เป็น ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง นะครับ แล้วก็กดตัวนี้นะครับ อย่าผิดไฟล์นะครับ ศูนย์ เจ็ด แล้วก็กดโอเคไป เครื่องทำการ modify ไฟล์นะครับ แล้วเราเขาก็จะสังเกตไฟล์ที่ modify จะขึ้นว่าไฟล์ edit นะครับ ก็เหมือนเดิมครับ เราก็ใส่ใส่วันที่เข้าไปว่าเรา modify ไปเป็นวันที่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า สอง ศูนย์ สอง หนึ่ง นี่เป็นเป็นไฟล์ที่เรา modify เรียบร้อยนะครับ ต่อไปในการที่จะ repair อี ซี ยู เนี่ย repair cache เราเนี่ย มันต้องทำการ repair flash ด้วยนะครับ แล้วก็กดโอเค เครื่องมัน automatic ให้เราใส่ flash เข้าไปด้วย flash เราก็ไปหาตัว flash ที่เราเป็น ศูนย์ เจ็ด นะครับ Flash ที่เป็น ศูนย์เจ็ด เป็นตัวนี้นะครับ เป็น Flash ศูนย์เจ็ด ตัวนี้นะครับ แล้วก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็เช็คอีกทีว่า Flash ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า สอง สองศูนย์สองหนึ่ง กดโอเค เครื่องก็ทำการ modify ตัว Flash ที่มีปัญหาเปลี่ยน edit ให้ใหม่ แล้วก็ใส่วันที่เหมือนเดิมครับ เรา edit เรียบร้อย เราเปลี่ยนวันที่เป็นอ๋อใส่วันที่เข้าไปนะ ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า สองศูนย์สองหนึ่ง เรียบร้อยนะครับ ก็เราได้ไฟล์ที่เขาเรียกว่าแก้ไขเรียบร้อยนะครับ ปกติถ้าเราไม่ทำกุญแจเพิ่มเนี่ยเราสามารถจะเอาไฟล์สองอันนี้กด write write กลับเข้าไปใน cache ได้เลยนะครับ แต่ตอนนี้มีโจทย์ว่าลูกค้าต้องการที่จะทำกุญแจเพิ่มด้วย หนึ่ง ดอก ตอนนี้ณตอนนี้ถ้าเรามีไฟล์สองที่ edit แล้วเรา write เข้าไปตัวนี้จะใช้ได้แล้ว แต่เราต้องการจะ add กุญแจเข้าไปด้วยอีกหนึ่งตัวนะครับ เรามาเราก็เลยต้อง add กุญแจเข้าไปในระบบก่อนนะครับ แล้วก็กดย้อนกลับนะครับ ไปที่ key operation นะครับ key operation นะครับ key operation เราก็มาที่ไหนตรงไหนครับ key learning แล้วก็ make key with file นะครับ ก็คือไฟล์ที่เรา edit แล้ว ตัวนี้ chipset มันคือ ศูนย์ แอล นะครับ สิบห้า วาย นะครับเครื่องก็บอกให้เราโหลดไฟล์จำได้นะครับ ไฟล์ที่เรา edit นะครับ เราต้องเอาไฟล์ที่ edit แล้วนะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ cas สาม patch eeprom edit ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้าสอง นี่คือ edit แล้วนะครับ ถ้าเอาไฟล์เดิมที่ไม่ edit มันจะใช้ไม่ได้นะครับ ก็คือตัวนี้ที่ edit แล้ว ศูนย์เจ็ดศูนย์ห้า Y นะครับ เครื่องก็แจ้งว่า V I N number ของรถคันนี้เป็นอะไร เลขไมล์นะครับ ความถี่ สามหนึ่งห้า นะครับ ฉะนั้นเราต้องเอาตัว Smart Key ที่เป็นความถี่ สามหนึ่งห้า นะครับ มาใช้นะครับ อันนี้เป็นรหัสกุญแจด้วยนะครับ เอาเอาไว้ตัดกุญแจได้ กดโอเค ในระบบแจ้งว่ามี สอง ดอกนะครับ เราจะเขียนตัวที่ สาม ไปแล้วก็แตะที่กุญแจตัวที่ สาม นะครับ แล้วก็กด Write Key นะครับ Write Key ตอนนี้เราต้องการจะทำอะไรครับ ตอนนี้เราต้องการทำเพิ่มเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้ดอกหายหมดนะครับ เพราะเรามีดอกที่ใช้ได้อยู่แล้วก็ add key เวลา add key ซึ่งจะแจ้งว่าในระบบ CAS เบอร์เนี้ยมันต้องมี working key ในการที่ add key นะครับ เรามีเรามี working key แล้วนะครับเราเขาบอกให้ put working key เข้าไป ก็คือดอกที่เคยใช้ได้ก็คือดอกของลูกค้าก็คือดอกนี้นะครับ ก็คือดอกนี้ที่เคย start ได้นะครับของลูกค้าเราใส่เข้าไปในโปรแกรมเมอร์นะครับ เอ็กซ์ พี สี่ร้อย Pro นะครับ เสร็จแล้วก็กดโอเค เครื่องก็จะทำการ read key information ของตัวเดิมนะครับ จริงๆ มันก็คือ read ไอตัวรหัสเขาเรียกพวก I S N key I S N code จากดอกตัวนี้ครับ เพื่อใช้ในการโปรแกรมดอกใหม่นะครับ ถ้าไม่มีเราต้องใช้กรณีดอกหายหมดนะครับ เครื่องกำลังอ่าน Key Information ของดอก เดิมนะครับ ดอกที่ใช้ได้ ดอกที่ use อยู่ เครื่องแจ้งว่าตอนนี้ Key Information เนี่ย read successfully นะครับ ก็อ่านเรียบร้อยแล้วก็กด step ถัดไป ต่อไปเครื่องจะถามว่าดอกที่เราจะทำเพิ่มเป็น semi smart หรือ smart ตัวนี้เราจะทำเป็น semi smart นะครับ semi smart หมายถึงว่ามันไม่ใช่ keyless go นะครับ เป็นแค่ต้องเสียบสล็อตในการ start เครื่องบอกให้ connect programmer แล้วก็ใส่ดอกใหม่ แล้วก็มาที่โปรแกรมเมอร์แล้วเอาดอกเดิมออกนะครับ ออก new ดอกใหม่นะครับ ตัว new key ใส่เข้าไปแทนนะครับ new key แล้วก็กด โอเค มันกำลังเขียนกุญแจนะครับ ตัวที่ สาม เข้าไปในตัวใหม่ให้เรา อ่าเรียบร้อย สังเกตนะครับ มันบอกให้เราเซฟ new EEPROM file ก็คือว่าไฟล์ตัวนี้เราต้องเซฟใหม่ เพราะว่าเป็นไฟล์ใหม่ที่เรา edit แล้ว แล้วเราเขียนกุญแจใส่เข้าไปตัวใหม่นะครับ เราก็ต้องเซฟเป็นชื่อไฟล์ใหม่อีกตัวนะครับ อันนี้แบบเป็นไฟล์ ซ้อนไฟล์เลยนะครับ ก็ จริงๆเขาเขาเขียนเป็น modify ไฟล์ไปแล้วนะครับ ผมอาจจะเพิ่มสักนิดนึงอ่าเป็นเป็น dot bin แล้วเรากดเซฟไปเราจำชื่อนี้นะครับ modify bin ก็เซฟไปแล้วเรียบร้อย กดโอเค นะครับ ทีนี้เครื่องจะแจ้งว่าให้เราอ่ะ flash new EEPROM เข้าไปในรถนะครับ แล้วก็ใช้ดอกใหม่ใน start ได้เลยนะครับ กดโอเคนะครับ ก็ ต่อไปนะครับ สิ่งสำคัญสุดท้ายก็คือว่าเราได้ไฟล์ของ EEPROM ตัวใหม่ที่มีกุญแจแล้วและ edit แล้วนะครับ เราก็ต้องไป write กลับไปนะครับ เราก็มาเมนูย้อนกลับมาเมนูเดิมนะครับ ก็คือเมนู อี ซี ยู Operation นะครับ นะครับ กดโอเค chipset ตัวนี้นะครับ แล้วก็ write EEPROM ก่อนเลยนะครับ EEPROM ก็คือ write EEPROM เราต้อง write write กลับนะครับ เพราะว่ามันมีปัญหาที่เราเรา edit แล้วก็เขียนกุญแจใหม่ ทีนี้เรามาหาไฟล์นะครับ ก็คือไฟล์ตัวนี้นะครับ สังเกตนี่คือไฟล์ แคส สาม ที่เรา edit และ modify เนื่องจากเราเราใส่ดอกกุญแจเพิ่มเข้าไปอีกดอกหนึ่ง เราเลือกตัวนี้นะครับ กดโอเค เครื่องจะทำการ write ไฟล์ใหม่นะครับ เข้าไปในกล่อง CAS นะครับ ในส่วนของ EEPROM Data Write EEPROM file successfully เรียบร้อยนะครับ เรา write EEPROM เสร็จแล้วเราต้อง write อะไรอีกครับ เราต้อง write flash ด้วยครับ เพราะ flash ก็เป็นส่วนที่เรา edit นะครับ จำ flash ได้ไหมครับที่เรา edit นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ cas สาม plus flash file edit นะครับ ศูนย์เจ็ด นะครับ กดโอเค flash file ตัวนี้ก็คือ flash ที่เรา edit แล้วนะครับ เรา write กลับไป เพราะเป็นการแก้ไขไฟล์ที่มีปัญหาที่สตาร์ทรถไม่ได้ เรียบร้อยนะครับ เรา write flash file successfully แล้วนะครับ ก็ตอนนี้กล่องนี้ก็สมบูรณ์แล้วนะครับ เราแก้ไขไฟล์ให้แล้วก็ add กุญแจให้เรียบร้อยนะครับ เอาตัวนี้ไปประกอบก็สามารถจะใช้ สอง ดอกนี้ประกอบ แล้วก็สตาร์ทรถได้เลยนะครับ ก็จบขั้นตอนกระบวนการดีๆนะครับ ท่านสามารถกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อดูวิดีโอต่อไปนะครับของผลเลิศนะครับ และพบกับวิดีโอดีๆได้ใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ